ต้องผ่านแล้วต้องผ่านแล้วไม่งั้น ได้สักทีมันเนี่ย มันมี เอ ซี ที กี่อันอ่ะพี่
มีอะไรนะ
ภารกิจนี้มันมีกี่อัน
น่าจะอันแล้วสุดท้ายแล้วเพราะมันเขียนว่า final แล้ว
You there? The signal's coming from a plane preparing for takeoff. Get to the runway! Come on! Get close and piggyback the transmission. The target is getting away! I need a complete data set, people. A partial set's no good to me. Remember, we only need one of you to get close for the intercept to work. Time for Deluxo's Phase two. Pull up on the sticks, people. They should do a little more than hover.
เฮ้ยทำไมมันกดแฮกไม่ได้วะ อาร์ตแฮกอยู่ปะ
ผมไม่ได้แฮกครับ
ไอ้เหี้ยพี่กดแฮกไม่ได้วะ
Avon's paying us for this data, and most of us give ours away for free.
นี่จริงนะเนี่ย
Invader is a hell of a con job.
เอา
I mean business. It's a hell of a business.
ผมแฮกได้พี่
แฮกได้ไหม
แฮกได้พี่
เอองั้นแฮกไปเลยเดี๋ยวพี่ช่วยยิงเอง ไอ้เหี้ยทำไมพี่กดแฮกไม่ได้วะ ครึ่งแล้ว เฮ้ยคอปเตอร์มาแล้ววะเดี๋ยวพี่ไปจัดการมันเอง
เอา เดี๋ยวพี่ ขอเคลียร์ทางสะดวกสะดวก
อืมลำแรกมาแล้วเข้าเป้าล็อกยิง
ห้าสิบห้า
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
ห้าสิบสี่ โอ้ยโอ้โห เงินยับข้างหลัง
มา
อ่ะ
เรียบร้อยดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวมึงโตเดี๋ยวมึงโต
มันเอี้ยวมัน <laughs> ไอ้เหี้ยดูตรงนี้ไม่คาวะ
นี่บินจะจอดบนเครื่องบินแล้วนะพี่
เหมือน เหมือนมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหมือนมัน
ไม่ทัน
เหมือนมันเบียดมึงเลยอะ
แต่พี่
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
มาเลย สี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอย่าจะลงต่ำเลยเก้าสิบ เก้าสองสาม เร็วเอาห้าแล้ว เคลียร์ทางเรียบร้อยแล้วเก้าแปด
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
ร้อยพี่ ร้อยเรียบร้อย
Okay, we've got the download.
ยิง
Data set complete. Now blast that plane out of the sky and let's all forget about this sorry business. Processing the data, Avon. So much information.
มันไม่ล็อกเป้าอ่ะ
Possibilities.
มันมีมันมีมีสายสองแบบมันมีแบบล็อกกับแบบไม่ล็อก
Goes, oh yeah!
อ๋อ
Now just get the
หมุน
homing off นี่ คือล็อก
cars back and you're all done there. <laughs> Try and pin that on my hairy ass, Uncle Sam.
พี่ มันเอาลงยังไงอ่ะ พี่ประเด็นอ่ะ
Please show some decorum, all right?
กดแปดกดแปดก็ได้
Professionals.
อ๋อโอเคครับ
Yeah, yeah. How
เอ้ยยังไม่
เอารถไปส่ง
about until you hire robots to do all your jobs, you just get used to hearing rude and irrational outbursts, huh?
อืม
They will all be replaced soon enough.
ไปส่งตรงไหนวะ รีบไปส่งดีกว่าเฮ้ยเชี่ยโดน ยิง
Yeah, I'm not holding my breath.
เฮ้ยคอปเตอร์นี่แม่งไม่พังสักทีวะ อืม
พี่
เรียบร้อยดี ส่งรถดีกว่า
แป๊บเดียวน่าถึง ขึ้นไปเลยดีกว่า ชิวๆมีเวลากลับว่ะ
แต่รถนี่แม่งวิ่งกับพื้นแม่งเร็วกว่าเร็วกว่าบินนะ
ใช่ เอาแบบดีกว่า
<laughs>
เดี๋ยวส่งแล้วเพราะว่าไม่ไปเลย ผมเลย
บินแม่งช้าแต่มันบินได้นี่แหละมันดีตรงบินบินได้อะ
แล้วคันนี้
ตายเลย
ไอ้เชี่ยเขารู้ไหนวะ
อืม
ชั้นบนวะ ชั้นบนชั้นบน
อ๋อ ครับ
เฮ้ย บนอีกเหรอ
อ่าด่านฟ้าเลยพี่
พี่ว่าแม่งคง บนสุดแน่เลยวะ มันเป็นสัญลักษณ์ ขึ้นอีกอ่ะ อืมรู้งี้เราบินลงข้างบนแม่งก็จบนะ
น่าใช่แล้ว อ่าโอเค
Okay, okay, we got the cars. Job well done, folks.
ค้างหน้าเดียว โอเค
ได้เท่าไหร่อ่ะ
ได้สองหมื่นหกครับ
แมบ